จบจบทอดจบทอดเส้น
ตอนแรกในสื่อสังคมออนไลน์มีการแชร์แล้วก็ระบุว่าเป็นเพลงชาติของกัมพูชายืนยันว่าไม่ใช่นะครับเป็นเพลงปลุกใจนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ทหารกัมพูชานำคณะแม่บ้านขึ้นไปเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ก่อนที่จะมีการร้องเพลงปลุกใจทำให้ทหารไทยที่ประจำอยู่ในพื้นที่ได้เข้าเจรจาให้ทางทหารกัมพูชาหยุดการกระทำที่แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทำให้ทหารฝั่งกัมพูชาเหมือนจะแสดงความไม่พอใจแล้วก็มีบางช่วงที่เกิดการโต้เถียงกันด้วยนะครับ พลตรีสมภพ ภาระเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับโดยบริเวณปราสาทตาเมือนธมอยู่ในอธิปไตยของไทยคาบเกี่ยวกับพื้นที่ซึ่งยังไม่มีการปักปันเขตแดน ที่ผ่านมาฝ่ายไทยอนุโลมให้พลเรือนและทหารกัมพูชาขึ้นไปสักการะตัวปราสาทตาเมือนธมได้ตามห้วงเวลาที่กำหนดคือตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกาของทุกวันแต่มีการห้ามไม่ให้มีการแสดงหรือว่าการกระทำที่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่สุ่มเสี่ยงให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งการกระทำของกัมพูชาก็มีการพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาทหารในฝั่งกัมพูชาแล้วตามช่องทางคณะกรรมการชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่า RBC โดยได้ทำหนังสือประท้วงเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งทางกัมพูชาก็รับทราบและขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับ ขณะที่นายภูมิธรรม เวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านบอกว่า พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในไทยเพียงแต่เส้นเขตแดนยังแบ่งกันไม่ชัดซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันพร้อมกับกล่าวย้ำว่าการแสดงสัญลักษณ์ในลักษณะดังกล่าวเพื่อแสดงให้เห็นว่า ประเทศไทยเองไม่สบายใจครับ
ตอนนี้การขึ้นไปร้องเพลงแสดงเชิงสัญลักษณ์เงี้ยเราไม่สบายใจเพราะนั้นทางผบ.ที่เกี่ยวข้องได้ทำเรื่องประท้วงไปแล้วนะครับภาค 2นะครับได้ทำเรื่องประท้วงไปแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยว ตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ที่ปักกิ่ง ไปส่งพระเขี้ยวแก้วแล้วเดี๋ยวจะโทรคุยถ้าเกิดต้องดำเนินการต่อทางการทูตด้วยก็จะทำการสิ่งที่สำคัญก็คือเราไม่ได้คิดว่ามีอะไรที่ขัดแย้งกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายทั้งระดับ ประเทศทั้งระดับ ผู้ปฏิบัติงานก็ไปมาหาสู่กันดีไม่มีอะไรซึ่งอันนี้มันก็เป็นอาจจะเป็นประชาชนทหารบางส่วนที่ขึ้นไปเที่ยวแล้วก็ไปร้องเพลงซึ่งเราไม่สบายใจว่ามันเป็นสัญลักษณ์เดี๋ยวมันจะเหมือนเรื่องเดิมเพราะนั้นเราก็แสดงจุดยืนที่ประท้วงให้เห็นว่ามันยังมี2จุดที่ยังไม่ได้สามารถเอามาอ้างอิงได้
รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงระบุว่าคนที่ไปร้องเพลงปลุกใจนอกจากประชาชนกัมพูชาแล้วก็ยังมีภรรยาของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกัมพูชาด้วยนะครับก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบพร้อมกับย้ำว่าไทยไม่อยากให้เป็นประเด็นที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งหากมีความสงบสุขไว้ก็น่าจะดีกว่าครับทั้งนี้ไทยได้แสดงผ่านการทำหนังสือประท้วงไปยังกัมพูชาแล้วนะครับว่าไม่ควรกระทำแบบนั้นนะครับ และล่าสุดครับคุณผู้ชม ทางด้านของพันเอกภาคภูมิณภากาศผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจที่2และพันเอกโปเพ็งซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่โอเสม็ดได้พบปะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะครับหารือสร้างความเข้าใจแก้ไขปัญหาพื้นที่ชายแดนร่วมกันแล้วเป็นการป้องกันการเข้าใจผิดก็เป็นการพบกันที่หน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่ที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับมีรายงานว่าผลจากการพูดคุยทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจที่จะรักษาความสัมพันธ์อันดีต่อกันป้องกันความขัดแย้งโดยทั้งสองฝ่ายก็สามารถเข้าใจกันได้ด้วยดีนะครับ